Lexus GX สี่ร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นรถ SUV หรูขนาดกลาง ที่ได้รับความนิยมจากผู้ใช้ทั่วโลก โดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องการความแข็งแกร่งในการลุยแบบออฟโรดควบคู่กับความสะดวกสบายระดับพรีเมียมรุ่นใหม่นี้ยังคงยึดแนวทางดั้งเดิมของ GX ด้วยโครงสร้างแบบตัวถังบนแชสซี Body on Frame ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานที่หนักหน่วงไม่ว่าจะเป็นการลากจูง หรือการเดินทางบนเส้นทางขรุขระต่างๆ เครื่องยนต์ วี แปด ขนาด สี่จุดหก ลิตรยังคงเป็นขุมพลังหลัก ให้กำลังสูงสุด สามร้อยหนึ่ง แรงม้าแรงบิด สามร้อยยี่สิบเก้า แอล บี เอฟ ที พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time ที่ให้ความมั่นใจในทุกสภาพถนนแม้ว่าอัตราการประหยัดน้ำมัน จะไม่ใช่จุดเด่น แต่ด้านความทนทานและความสามารถในการลากจูงที่สูงถึง หกพันห้าร้อย ปอนด์ก็ยังคงเป็นจุดแข็งที่คู่แข่งหลายรายเทียบได้ยาก การออกแบบภายนอกในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้น โดยไม่ละทิ้งเอกลักษณ์ความเป็น GX ตัวรถยังคงมีรูปลักษณ์ที่ดูแข็งแรงบึกบึน แต่เพิ่มรายละเอียดที่หรูหรามากขึ้น เช่นกระจังหน้า Spider Grille แบบใหม่ พร้อมแถบโครเมียมไฟหน้าเลดทรงใหม่ ที่ให้ความรู้สึกเฉียบคม และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ที่ช่วยเสริมความสปอร์ตให้ตัวรถ โดยมีสีภายนอกให้เลือกมากขึ้น เพื่อให้ผู้ใช้สามารถปรับแต่งให้เข้ากับสไตล์ของตนเองความสูงจากพื้นยังคงเหมาะกับการลุยเส้นทางวิบาก และองศาการเข้าออกทางลาดทำได้ดีไม่แพ้รถออฟโรดระดับมืออาชีพ ห้องโดยสารของ GX สี่ร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความหรูหรา และความสะดวกสบายเช่นเดิม โดยใช้วัสดุคุณภาพสูงอย่างหนังแท้ SEMIANILINE ไม้แท้และวัสดุ soft touch ในจุดต่างๆ เพื่อยกระดับความพรีเมียม การจัดวางคอนโซล และแผงควบคุมถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย และดูทันสมัยมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง Mark Levinson แบบพรีเมียม ช่วยให้ประสบการณ์การฟังเพลงภายในรถเต็มอารมณ์ยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C หลายจุดและหน้าจอแสดงผลดิจิทัลที่ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของผู้ขับ ในด้านความปลอดภัย GX สี่ร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดระบบ Lexus Safety System ซึ่งเป็นมาตรฐานในทุกรุ่นย่อยประกอบด้วยระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และระบบตรวจจับจุดอับสายตาพร้อมด้วยกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์จอดรถรอบทิศทางสำหรับการลุยทางยาก Lexus ยังติดตั้งระบบ Multi-Terrain Select Cruise Control และ Downhill Assist Control ซึ่งทำงานร่วมกับระบบช่วงล่างแบบ Adaptive Variable Suspension เพื่อให้ความสามารถในการลุยอยู่ในระดับสูงสุด แม้ว่าบนถนนเรียบ จี เอ็กซ์ อาจไม่ให้ความรู้สึกพลิ้วไหวเหมือน SUV รุ่นใหม่ ที่ใช้แพลตฟอร์มแบบโมโนคอกแต่ความนุ่มนวลในการขับขี่ และความเงียบภายในห้องโดยสารยังคงเป็นจุดแข็งความรู้สึกที่ได้จากการขับ จี เอ็กซ์ คือการควบคุมรถที่มีความมั่นคง และแข็งแรงทำให้ผู้ขับมั่นใจแม้ในสภาพถนนที่ไม่เอื้ออำนวยรถคันนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการ SUV ที่ใช้ได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง โดยไม่ต้องแลกความหรูหรา และความปลอดภัยไปกับสมรรถนะในการลุย Lexus GX สี่ร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่รักการเดินทางและต้องการรถที่พึ่งพาได้ในทุกสถานการณ์